สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออกมานะคะ ตอนบ่ายๆ วันนี้นางเปิดร้านนะคะ ขายสุกี้นะคะ เมนูสุกี้อย่างเดียวนะคะ สุกี้ทะเลนะคะ ช่วงเช้านะคะ ขายสุกี้นะคะ ช่วงบ่ายนางก็จะขายไก่ย่างเหมือนเดิมนะคะ บ่าย 3 นะคะ บ่าย 3 โมงของทุกวันนะคะ แต่วันนี้ขายสุกี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ มาดูเครื่องนางนะคะ เนี่ยค่ะ น่ากินมากนะคะ สดๆ เลยนะคะ เนี่ย เป็นของใหม่นะคะ เพราะว่าวันนี้วันแรกนะคะ เปิดร้านนะคะ ก็จะมีเห็ดนะคะ มีผักกงผักกาดขาวปลีนะคะ แล้วก็เห็ดเข็มทงเข็มทองนี่แหละค่ะ เครื่องข้าวโพดอะไร แครอทอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ พวกของทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ นางก็ไปซื้อมาเมื่อเช้านะคะ ก็จะเป็นพวกหมูหมักนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ กุ้งตัวโตมากนะคะ เนี่ย ดูในรูปแบบมันไม่โตหรอก แต่ว่าของจริงอะ เจ๊ซื้อมาโลเท่าไหร่เนี่ย กุ้งอันเนี้ย
แพง
อันกุ้งตัวใหญ่เนี่ย หั่นละ มื้อนั้นน่ะฉันเห็นอยู่ ฉันว่าฉันอยาก อันนี้เจ้าซื้อมาเท่าใด อันตาม
โลละ 300
แล้วแต่สิหยิบเอาแต่อันเนี้ย อุ้ย เจ้าหยิบเอามันเท่าใดตอน
ซื้อรวมกัน
ประมาณเท่าใดเจ้าหยิบเอา
ซื้อรวมกันหมดทุกอย่าง
นี่นะคะ เขาก็สั่งนะคะ ลูกค้าสั่งสี่ชุดนะคะ เสร็จไปแล้วสามนะคะ แล้วก็อันนี้หม้อที่สี่นะคะ ก็กำลังต้มคาหม้อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ 40 บาทนะคะ ได้กุ้งตัวโตๆ หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีปลาหมึก มีหมู มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะ เยอะอยู่นะคะ ได้เยอะนะคะ เครื่องเยอะ นี่ค่ะ ให้ดูฉ่ำๆ ไปเลยนะคะ สุกี้นะคะ หอมมากนะคะ เนี่ย จะเสร็จง่ายไหมล่ะเจ๊
เอาแล้ว
ฮะ ก็เหลือหม้อนี้ไง เจ้าอะต้องไปเฮ็ดอันแนวปิดอันนี้ไหม ฉันสิบอกเนี่ย แนวปิดแก๊สปิดอีหยังเนี่ย มันสิได้แบบว่าควันบ่พงบ่พัดอีหยังจั่งซี้นะ มันบ่เป็นหยังดอก คันขับรถช้า หมาน่ะ หมู่มันมักแล่นไล่น่ะ จักอันขับเร็ว มันสิไล่ ต้องขับช้า มันก็บ่กล้าแล้วหมา ใครเขาเอาน้ำแข็งมาลงให้เหรอเจ๊ ทำเป็นมีน้ำคงน้ำแข็งพุ่น
สั่งลงก็ลง
ฮะ เข้ามาลงให้แต่ เนี่ยค่ะ เยอะมาก สี่ชุดนะคะ ถุงโตๆ เลยค่ะ เครื่องได้เครื่องยงเครื่องเยอะ เอาเจ้ายังบ่ไปจัดเตรียมทงเตรียมถ้วยอหย่างไม่เขาติ ฮะ ว่าไปเอาถ้วยมาจัดให้เขา อุ้ย
ถ้วยสี่อัน
ถ้วยแล้วก็ซ้อน นี่นะคะ นางก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็กำลังต้มอยู่นะคะ หอมมาก หอมจริงๆ หอมจริงๆ สุกี้ทะเลค่ะ อุ้ย สะออนกุ้งตัวใหญ่คักพี่น้อง ตัวโตจริงๆ นะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้ว เสร็จไป4ชุดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ